เปิดร้านตัดผมวันแรกก็มีคนมาใช้บริการเลย ด้วยสโลแกนของร้านเราถึงอุปกรณ์จะดูเก่าแต่ช่างเราใหม่ทุกคน ดูจากลักษณะหน้าตาและโหงวเฮ้งแล้ว พี่ชายคนนี้เหมาะกับรองทรงสูงอย่างแน่นอน โดยวิธีการที่ผมใช้เนี่ย ผมจะยกผมด้านบนขึ้นก่อน โดยเราจะยกผมด้านบนของเขาเนี่ยรอบด้านเลยก็ได้ทั้ง4ด้านนะ เนื่องจากผมพี่ชายคนนี้ยาวมาก เพราะฉะนั้นเราจะตัดในส่วนที่มันยาวเกินไปออกก่อน โดยเมื่อเราตัดครบทั้ง4ด้านแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถตัดที่เป็นส่วนข้างล่างหรือว่าโคนผมได้ง่ายขึ้นครับ เมื่อเราสามารถจัดการข้างบนเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้เรามาดูข้างล่างครับ โดยเราสามารถกะระยะได้ด้วยตัวเองเลยนะผม แต่ผมแนะนำว่าให้เลยติ่งหูขึ้นไปครับผม จะได้ไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไปครับ เมื่อตัดส่วนเกินออกไปเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาแบตเตอเลี่ยนนะครับในการไถในส่วนที่เป็นโคนผมนะครับ ให้มันพยายามเกลี้ยงที่สุดนะฮะ โดยผมลองใช้เป็นเบอร์ 1.5 นะครับผม แต่ก็ไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 1 แทน แล้วก็เกลี้ยงขึ้นทันทีเลยครับผม หลังจากไถเสร็จแล้วนะครับผม ผมก็เห็นว่าโอ๊ยไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันยาวเหลือเกิน ก็เลยว่าจะตัดให้พี่แกซะหน่อยนะ หลังจากเล็งอยู่นานครับ สุดท้ายก็เลยตัดให้แกเลยนะ ไม่รู้ว่าสั้นเกินไปหรือเปล่า เนื่องจากไม่ใช่ช่างมืออาชีพก็เลยอาจจะมีกาผิดกาถูกนิดหน่อย ก็ต้องขออภัยพี่แกมาณที่นี้ด้วยนะ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะปิดงานได้แล้วล่ะ ก็เลยเป่าผมให้พี่แกไปหน่อย แต่ระหว่างเป่าผมอยู่นั่นเอง ผมก็ค้นพบบางอย่างว่า ผมไถด้านหลังให้พี่แกแหว่งเว้ย แล้วไม่ได้แหว่งน้อยนะ แหว่งเยอะมากเลย ซึ่งถ้าเป็นในชีวิตจริงก็ถ้าไม่โดนด่าพ่อก็น่าจะโดนส่งติงก่อนอันดับแรกเลย ก็กะว่าจะแก้งานให้พี่แกให้มันแหว่งให้มันพอดีกัน แต่ก็สรุปแหว่งกว่าเดิมอีก ก็สรุปได้ว่าลองทรงสูงยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ สงสัยจะต้องไปฝึกใหม่ก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยครับผม เพื่อจะได้มาดูว่าเราจะมากับทรงผมแปลกๆอะไรอีก ส่วนวันนี้ขอปิดร้านหนีลูกค้าก่อนเดี๋ยวกูโดนกระทืบ